วันนี้เรามาเปิดกล่องรองเท้าคู่นี้ไปด้วยกันนะครับ New Balance Fuelcell Rebel เวอร์ชันสาม นะครับผม วันนี้ถือโอกาสมาอัปเดตทุกคนนะครับว่าตอนนี้ช่องผมจะมีการปรับคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาเพิ่มเติมในช่องนะครับ จะมีการใส่เพลงเข้ามาในช่องนี้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงไปลองกดดูตามลิงก์ด้านบนได้นะ มันเป็นคลิปแรกที่ผมเอาเพลงที่ผมเปิดเนี่ยมาให้ทุกคนฟังนะครับ เดี๋ยวยังไงไปลองติดตามดูได้ แล้วก็ต่อไปจากนี้ช่องก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องเพลงมากขึ้นนะครับผมยังไงติดตามชมดูได้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV ครั้งนะครับ วันนี้จะรองเท้ารุ่นใหม่ของ New Balance นะครับ รุ่นนี้นะครับ New Balance Fuelcell Rebel Version สาม นะครับ มาเปิดกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารองเท้ารุ่นนี้มีอะไรเปลี่ยนไปจากรุ่น สอง บ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องรองเท้าคู่นี้ไปด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับหน้าตาของเจ้า Rebel Version สาม นะครับ หน้าผ้าเป็นสีเขียวเชียวนะครับ นี่เป็นหน้าผ้าน่าจะเป็นวัสดุเดิมนะครับ ก็คือตัว mesh นะครับ โปร่งเลยนะครับ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นด้านในเลยนะ แบบนี้นะครับ จับออกไปแล้วก็ดู โปร่งๆเหมือนกันนะครับ น่าจะระบายอากาศดีเพราะมีเป็นมีเป็นรูๆแบบนี้ด้วยนะครับ สีเป็นสีเขียว <laughs> อย่างนี้เลยนะ ก็จะ วิ่งเช้ามืดเนี่ยเห็นแน่นอนนะครับ ก็เป็นสีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ กับรุ่นสีแรกเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนของตัวลิ้นลิ้น ของตัว Rebel เนี่ยเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นลิ้นบางๆนะ ค่อนข้างล็อกข้อเท้า น่าจะล็อกข้อเท้าใกล้เคียงกับตัวรุ่นสองนะ เพราะว่ามีวัสดุที่นุ่มๆอยู่ตรงนี้ใกล้เคียงกันนะครับ วัสดุที่เขาใส่เข้ามาใน ตรงส่วนของ heel cup heel counter ตรงข้อเท้านะครับ ก็คิดว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกับรุ่นสองเลยนะครับ ส่วนของน้ำหนักเมื่อกี้ชั่งแล้วนะครับ รุ่นสองเนี่ยไซส์ แปดจุดห้า ยู เอส ผู้ชายเนี่ยหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะ แต่รุ่นนี้เนี่ยไซส์ แปด ยู เอส นะครับ เล็กกว่าครึ่งไซส์นะ หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม ถือว่าหนักกว่ารุ่นเดิมนิดนึงนะครับ ส่วนของ insole ถอดมา ได้ ถอดมาซักได้เหมือนเดิม อันนี้ชอบอยู่แล้วนะครับ ชอบเลยนะครับ ส่วนของเชือกก็ มีความยาวผมว่าพอดูดูกับรุ่นสองแล้วเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะ ความยาวใกล้เคียงกันนะครับ น่าจะไม่ยาวจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไป เดี๋ยวจะลองไปวิ่งดูนะว่า เป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ยังไงกดติดตามเอาไว้นะครับผม ส่วน midsole หรือว่าพื้นชั้นกลางเนี่ยใช้โฟม Fuelcell นะครับเป็นโฟมที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับจับเข้าไปแล้วเนี่ย รู้สึกนุ่มเลยนะครับจับเข้าไปนุ่มเลยนะครับถ้าใครเคยใช้โฟม Fuelcell เนี่ยก็จะรู้ว่าโฟม Fuelcell เนี่ยมันนุ่มจริงๆนะครับเบาด้วยนะครับเบาเบาเลยนะครับแล้วก็มีการให้ตัวในระดับหนึ่งนะน่าจะตอบสนองดีนะครับกับโฟมตัวนี้นะผมเชื่อว่า จะมีความนุ่มมีความเด้งและมีการตอบสนองที่ดีแน่ๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปลองวิ่งดูแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับผม ด้านล่างนะครับพื้นยางด้านล่างเขาก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะเพราะว่าอันเดิมก็จะเป็นแบบนี้ อันเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนอันล่างนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้ของอันเดิมนะ แต่ส่วนของอันใหม่ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ จะคล้ายๆกับ อาร์ ซี Elite เวอร์ชันสอง อยู่เลยนะครับของตัวพื้นยางตัวเวอร์ชันสามอันนี้นะครับ ก็จะเชื่อว่าน่าจะยึดเกาะดีจับเข้าไปแล้วเนี่ย ดูหนืดๆน่าจะยึดเกาะดีนะครับเพราะว่ารุ่นของรุ่นสองเนี่ยมีเพื่อนๆที่เคยซื้อไปด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าไปวิ่งแล้วมันเวลาเจอพื้นผิวที่เป็นน้ำๆหน่อยก็จะรู้สึกลื่นนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวไปลองดูนะว่าจะยึดเกาะดีไหมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับกับพื้นยาง outsole ของตัว Rebel เวอร์ชันสามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับหน้าตาของเจ้า Rebel เวอร์ชันสามนะครับเอามาให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าเจ้าเวอร์ชันสามนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับโฟมที่เป็นแบบใหม่เป็นแบบนี้นะครับแต่ก็ยังเป็นโฟม Fuelcell เหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนตัว outsole ด้านล่างนะครับเอามาให้ทุกคนดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปลองวิ่งดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับผม มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณคิดว่าเจ้าเวอร์ชันสามนี้จะมีอะไรแตกต่างจากเวอร์ชันสองบ้างไงพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับว่าคิดว่ามีอะไรที่แตกต่างจากเดิมบ้างนะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะครับมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของสินค้าเขานะครับก็คือตัวโฟมทำความสะอาดรองเท้านะครับก็จะมีสินค้าอื่นอีกนะครับยังไงตอบคำถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะลองไปวิ่งแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ยังไงติดตามชมเอาไว้ได้นะครับผมอ่าวัน อย่างนั้นวันนี้เท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้าครับสวัสดีครับ